ค่ะเรามากันที่ข่าวดีกันบ้างนะคะ กระแสตอบรับอย่างท่วมท้นเลยนะคะ จองบัตรชมการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปี พระจักราวตารหลังเริ่มจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปี โขนมูลนิธิ ส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนพระจักราวตารที่จะเปิดทำการแสดงในระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กระแสตอบรับดีอย่างท่วมท้น ประชาชนนักเรียนนักศึกษาแห่จองบัตรกันอย่างคับคั่งค่ะ
สำหรับโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนจักรวตารครับที่จัดแสดงในปีมหามงคลนี้ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง 2 โอกาสมหามงคลของปวงชนชาวไทย ได้แก่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 สามารถเป็นส่วนหนึ่งครับของความสนุกความวิจิตรการตา และร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกได้นะครับ กับการแสดงโขนตอนพระจักรวตาร โดยซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคา 2,000 บาท 1,800 บาท 1,000 บาท 800 บาท และ 600 บาท สำหรับรอบนักเรียนครับราคา 180 บาทเท่านั้นนะครับ โทรศัพท์สอบถามได้ที่โทร 022623456 ครับ และ www.thaiticketmajor.com นั่นเองครับก็